ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกเช่นเคยครับช่องสั่ง Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย เอ เอส วันทูคอล นะครับก็จะมีในการทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับและเน็ตของ เอ เอส นะครับก็จะมีทั้งรหัสที่ใช้ point แล้วก็ไม่ใช้ point นะครับ และเน็ตของ เอ เอส นะครับ ก่อนที่จะกดสมัครนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับอยากพร้อมแล้วนะครับไปรับชมเน็ต เอ เอส ตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับเน็ต เอ เอส ตัวที่หนึ่งกดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามหนึ่งห้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว ห้าร้อย เอ็ม บี ระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่สอง เน็ตตัวที่สองกดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามสามห้าสามสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่สาม เน็ตตัวที่สามกดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามสามห้าหนึ่งสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่สี่ เน็ตตัวที่สี่กดดอกจันเจ็ดแปดแปดดอกจัน เก้าศูนย์ห้าแปดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสี่กิกระยะการใช้งานนานสามสิบวันครับเน็ตตัวที่ห้า เน็ตตัวที่ห้ากดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน เก้าศูนย์สามสองสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับเน็ตตัวที่หกนะครับ เน็ตตัวที่หกกดดอกจัน เจ็ดแปดแปดดอกจัน สี่สอง หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วห้ากิกระยะการใช้งานก็นานสามสิบวันนะครับและเน็ตตัวที่เจ็ดนะครับตัวสุดท้ายนะครับ เน็ตตัวที่เจ็ดกดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน หนึ่ง หกศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับก็ครบไปทั้งเจ็ดตัวเจ็ดอันแล้วครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับและเน็ตของ เอ เอส นะครับก็จะมีทั้งรหัสตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่นะครับแต่ก็ ยังสามารถใช้งาน ได้อยู่นะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับ